สามารถที่สิกินหรือซ่อมจุดบอดมันได้ เราก็คือตายเลย บ่ได้
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เก่ง
บ่ได้ เฮ็ดบ่เก่ง บอกเลยว่าบ่เก่ง ซ้อมมันตายก็ไม่ได้
บอลเสิร์ฟก็บ่ได้ บอลตั้งก็ตั้งก็บ่โล
เขาเอิ้นว่ารายละเอียดมันบ่มี มันไม่ได้
เขาเลี้ยงให้ลูกเจ้าของ
มันก็เบิดส่ำนั้น เพราะว่ามันเป็นทักษะที่เราจะต้องคุมมันให้ได้
บอลตีก็ตีใส่คนบัดนี้ สลับได้ตีแรงส่ำใดก็บอลเขาแน่นเนาะบัดนี้
ตีใส่มือก็ปั๊บปั๊บปั๊บเนาะมันบ่ได้ขยับเลยที่นั่น
ก็คือบ่อัดเสียงเจ้าของ โอ๊ย แล้วก็ส่งเข้าไป ไม่ใช่บอกอยู่ไงบ่รู้เสียหยังไม่ใช่
แม่บอกว่าอย่าไปกดดันมันหลายมันตกรอบดีแล้วเราบ่ได้เสียเงินหลายต่อว่ะ
มันก็เป็นตาได้ไปรอบประเทศก็บ่ได้ไป
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเสียเงิน
ไปปีใด
โอ้ยข้อยลืมไปปิดหม้อนำ
ไปปีใดอีปอกับพันแต่ขาแต่ว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดมันก็ใส่กระดอกพันขาซุปี
บ่เคยเลย ภาพหลายภาพ
ที่ถาม
คนห้ามได้เว้ากัน
ดูจังหวะให้มันดีดูจังหวะดีๆต้องไปตีใกล้ๆแหมตีอีฝนเข้าไปอีกอีฝนเข้าไปอีกอีฝนขยับเข้าไปอีกอย่าตีไกลตีเหมือนอันนั้นแหมกูอาบน้ำกูสิไปตีให้อยู่ดอกแต่กูบ่
เพราะอะไรได้แต่ไม่ขยับทุกคนรู้หรือเปล่าแต่ละคลิปคลิปอยู่เฉยๆสองเหลลบ
รวบยังใส่แพนมึงเบอร์91 92พอดีเป๊ะเลยมันบ่มีก้าวรวบแรงแหงแหม
ไม่ว่าจะคลิปอยู่
ต้องมีก้าวรวบแหงพร้อมเปลี่ยนจังหวะการเล่น
ให้ผมก็ เราเท่านั้นค่ะ
การตีก็ต้องเปลี่ยน91ยังไง92ยังไงตัว
ตัวแม่ที่เหนื่อยก็มันไป
เอาเป็นอนาคตแล้วผมตีเนี่ยผู้ชายแบบนี้
แต่ยอดวิว
ค่ะ
จะยิ่งระบบมันก็ไม่ขยับ
คลิปกูสิติดเรื่องยองบักแอนบักเร็วอันนี้เนี่ยถอดเสื้อนี่แหละ
เป็นการที่ให้ความรู้ขอให้เป็นระบบที่ระบบและทุกคนได้รับกลับคืนมาคงจะเป็นแบบนี้ยาวๆแล้วหยุดเอาตรงนี้ขึ้นมา คือไม่มาตัวเขาแน่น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 เจ้าคนมาเลยคนเลยชอบกดให้เบิ่งเจ้าคนที่กดให้ตลอดกดเข้าไปเบิ่งคลิปคลิปนี้เจ้าให้ผมแวบๆเขายังบ่กด
อยู่ที่เราจะเบิ่ง
เพราะว่า เขาสนใจคลิปเจ้าไง เขาเบิ่งคลิป
โอ้ยบอลงานบอลนามมันโดดห่างบอล แบบอย่าโดดห่างบอลไหมเว้ยโดดขยับเข้าไปตีสูงๆ
จ้างร้อยขอบคุณครับ
ยังไม่ทัดตะข่ายมึง ตีบอลมาทัดตะข่ายอยู่
มันดอกคือ
ผู้ชายนะอย่าตีทัดตะข่ายสูงนะตะข่ายต่ำๆหนึ่ง
ได้เท่าไหร่แล้ว200แล้ว70ก็ได้ 10หนึ่งแล้ว
ยืดแรงๆต้นข้าวยืดแรงๆ
ละอมจะไปไหน
เบิดแล้ว
พริกเพียงกับเบิร์ดแล้วเด็
เออท่านว่าเนาะยืดขึ้นมาตัวสำยักนี่มันตัว น้อยๆเนาะ
พริกเพียงจะเอามาจากเม็ดคือเบิด
อะไรนะคำขี้เกียงเหรอ
หมด
อมเท่าใดมันก็บ่เศร้าดอกแต่มันบ่หมดเวลา
ไม่มันเป็นสมุนไพรใช่มันเป็นสมุนไพรให้มันชุ่มคอเฉยๆครับ
มันต้องหมดเวลาถึงเวลามันคือผู้ตัดสินในตอนนั้นเนาะ
โอ้ทรมานมาก
ไม่ใช่เกือบ 2 เดือนมันบอก
ประมาณนั้นแม่เกือบ 2 เดือน
เวลามันพุ่นละ หมายถึงปอดเราถึงจะหายอะเนาะ มันรักษาที่ปอด
ไม่รู้ว่าพูดตอนนั้นแบบทรมานมากไอ
โดน
ตลอดเอาใหม่ที่แพนเสิร์ฟออกเว้ย
ไอบ่มีอย่างออกไม่หนีไอซื่อ
แมนเสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่มันออก
เอาเนี่ยครับ
ไอแอะซื่อๆไอคือคนนั่นนะ
ว่าแรงแล้วที่ ชั่วโมง มี8 ชั่วโมงเลยบอกว่า สิดัง
ครบหรือยังเนี่ยพวกอันตัวบล็อกเนี่ย ครบหรือยังครบหรือยัง หรือใครยังไม่ครบ เอาไว้แค่นี้นะครับนี่รูปแบบการฝึกตัวบล็อกเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นตัว defense